ต้องมีกี่ล้านวะ ถึงจะล้ม LiverpooL ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับตอนนี้คนกำลังสนใจตัวเลขมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิด เรามีงบประมาณอยู่ดีเกิดรวยขึ้นเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าล้านบาทเราจะสามารถเอาเงินนั้นไปสร้างทีมที่จะล้ม LiverpooL แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้อย่างไรแชมป์พิรพลเอื้ออริยกูลจัดไป เราจะเล่นในระบบ 4-1-2-3 ครับ เริ่มจากโกฮะ ถ้าดูตารางนี่โคตรฮาเลยนะ คือดู 2 อันดับแรกนี่ LiverpooL ยิง 85 ลูก แมนซิตี้ 102 ดูอันดับ 9 ครับพี่น้องครับ เชฟฟิลด์ดาบคู่ ยิงแค่ 39 แต่ดูเสียฮะ เสียแค่ 39 ทีมอันดับ 9 มันเสียประตูมากกว่าแมนซิตี้แค่ 4 ลูก เสียมากกว่านกแดงแรงเพลิงแค่ 6 แถมน้องดีนเฮนเดอร์สันค่าตัวแค่ 740 ล้านบาท ถูกกว่าทั้งอาลิซงและเอเดอร์สันหลายเท่าจัดไปรอแรก กองหลัง 2 จิ้งจอก 2 นกแดงแรงเพลิง แบ็คขวาริคาร์โดเปเรราแบ็คซ้ายแอนดรูว์โรเบิร์ตสันหลังกลางเวอร์เจอร์ฟานไดค์และชากลาโซยุนชู 4 คนเช็คบิลรวมกันยังไม่ถึง 8,000 ล้านเลย มิดฟิลด์1รับ 2 รุกเอ็นโกโลคานเท นี่ 2,960 ล้านบาท 2 กลางรุกก็เควินเดอบอยเนอร์ 4,440 ล้านและเจมส์แมดิสันที่เพิ่งลั่นวาจาเซ็นสัญญาอยู่กับเลสเตอร์ออกไปอีก 4 ปี 2024 รวมค่าตัว 3 คน 9,435 ล้าน 3 กองหน้าเบอร์ 9 ถูกมากครับสำหรับนักบอลระดับนี้ 590 ล้านจิ้มเจมี่วาร์ดี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายดาวซันโวประจำฤดูกาลล่าสุดจากเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เพิ่งต่อสัญญาไปจนถึงปี 2023 นะฮะ จะอยู่ยิงจนถึงอายุ 36 36 เบอร์นี้เจอกันทุกคืนพฤหัส 5 ทุ่มนะจ๊ะ Sport Mafia นักบอลบาเยิร์นและ LiverpooL ด่าคนไทยโง่เป็นควายไปทำนาอย่ามาเล่นบอล คนไทยที่ยิงคมจนทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกโคตรแค้นเตะน้ำแตก ได้เงินเดือนมากกว่าไทยเป็น 10 เท่าแต่ทำไมกลับบ้านแบบขาดทุน
อันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยผมไม่ไหวอะผมอยากกลับบ้าน
ใน Sport Mafia 23 นาฬิกาที่ PPTV HD ช่อง 36 หน้าขวาอาดามาตราโอเร ปีกขวานี่ผมจงใจจิ้มพี่ล่ำครับคือถ้าคุณมีคนดูช่วงบนดูแขนถ้าเกิดคุณมีคนแบบนี้อยู่นะฮะทีมผมมันจะได้อยากเข้าฟิตเนสกันหน่อยโอ้โห ล่ำครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมรู้สึกเห็นหลายคนติดซีรีส์เกาหลีนะฮะ หน้าซ้ายจัดไปซนฮึงมิน 2,000 กว่าล้านเองฮะถูกกว่ามาเน่เท่าหนึ่งนี่แหละครับ นี่คือโฉมหน้าทีมของเรานะฮะ รวมทั้งทีมนี่ 22,420 ล้าน ก็ถ้ามีงบ 22,480 ล้านนี่ยังเหลือเงิน 60 ล้านนะฮะมาซื้อคอนโดตารางเมตรละเกือบล้านของผมต่อได้สนจริงขายจริง